วันนี้มาชวนทำแพนเค้กไร้แป้งไร้น้ำตาลกันค่ะ เพราะว่ามีนาจะกินคู่กับไข่ดาวนะคะ แล้วก็สลัดไก่ฉีกนั่นเอง มาเริ่มทำกันเลยไหมคะ
ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำมันพืชนะคะ สองช้อนโต๊ะ นมรสจืดค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ใช้นมโอ๊ตก็ได้นะ เกลือค่ะ ปลายช้อนชา ใครชอบหวานนะคะ ใส่น้ำตาลได้ แต่วันนี้มีนาไม่ได้ทำแบบหวานนะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แป้งข้าวโอ๊ตที่เป็นซีเรียลอาหารเช้าเนี่ยนะคะ แบบนี้ แบบที่ไม่เต็มเม็ด ใส่ไปประมาณหนึ่งถ้วยตวง ผงฟู ครึ่งช้อนโต๊ะ ใครอยากได้มีความหอมของวานิลาก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อย เอาทุกอย่างไปปั่นได้นะ ถ้าใครอยากได้เนื้อเนียน แต่ว่ามีนาไม่อยากได้เนื้อเนียนนะคะ อยากได้เนื้อแค่นี้ สามารถเพิ่มโอ๊ตได้นะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอ๊ตเนี่ยเขาน้อยไป แต่ว่าถ้าทิ้งไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวโอ๊ตเขาจะดูดน้ำ ตัวโอ๊ตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูดน้ำ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีหรือ ห้า นาทีนะคะ เราไปทำกันต่อ
หลังจากที่เราพักแป้งโอ๊ตเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาหยอดในกระทะเลยค่ะ ตัวกระทะเนี่ยมีนาทาเนยบางๆเท่านั้นเองนะ ได้ประมาณห้าแผ่น เดี๋ยวทุกคนจะใส่ตาไปอยู่ที่หม้อ ในหม้อนั้นต้มตับไว้ให้วิสกี้เขาค่ะ แล้วเราก็ทำอาหารเคียงกันไปด้วย กลัวไม่อิ่มไง ทอดไข่อีกสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ขอเป็นไข่ดาวสองฟองค่ะ แบบนี้เลยเคยเคยรู้สึกไหมว่าเช้าๆเนี่ยฉันจะกินอะไรดี แต่ว่าฉันไม่อยากกินอาหารหนักอะไรอย่างเงี้ย มีนาก็เลยอ้าวตัวนี้ละกันค่ะ แล้วก็เผอิญเมื่อวานมีสลัดนะคะ แล้วก็ต้มไก่เอาไว้ก็เลยฉีก ทำน้ำสลัดงาง่ายๆค่ะ มีน้ำงานะคะ น้ำมันมะกอก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็เกลือ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน โรยธัญพืชที่ชอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ จานนี้บอกเลยว่าอิ่มอร่อย ที่โรยนี่ก็คือไซรัปองุ่นนะคะ ขอความหวานเล็กน้อยจากธรรมชาติละกัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูจ้า